สวัสดีครับ พบกับรายการ Real Review นะครับ ในคลิปนี้ AdminPong เนี่ยจะมารีวิวกับ Flash Drive ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น Portable SSD ในรุ่น Silicon Power DS เจ็ดสิบสอง ซึ่งถือว่าเป็น SSD แบบพกพาขนาดเล็กมากเท่าแฟลชได้เลย มี สอง พอร์ตให้เราเลือกใช้งานกันนะครับ ทั้งตัว ยู เอส บี Type A แล้วก็ Type C ความจุสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์จะน่าซื้อแค่ไหนไปชมกันต่อกันได้เลยครับ สำหรับการเก็บข้อมูลนะครับ เก็บ Data ในปัจจุบันเนี่ยเรามีวิธีการเก็บเนี่ยที่หลากหลายเลย แต่หลักๆแล้วเนี่ยเราแบ่งเป็นสองอย่างด้วยกัน ก็คือแบบ on cloud ฝากไฟล์เอาไว้ ออนไลน์จะใช้งานก็ต้องต่ออินเทอร์เน็ต ถามว่าสะดวกไหมมันก็ดี แต่เราเองต้องจ่ายเป็นรายเดือนรายปีก็ว่าไป แล้วก็ความจุมันก็ไม่ได้สูงมากนะ ถ้าจะจุเยอะก็ต้องจ่ายแพง แล้วก็ในการเอาไฟล์ไปไปมาจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทุกครั้ง แล้วก็การเก็บแบบคลาสสิกของเราก็คือเป็นพวก Flash Drive External Hard Disk หรือว่า Portable SSD ซึ่งในการเก็บแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกเลยในการใช้งาน รวมไปถึงเราสามารถเก็บไฟล์ได้ขนาดใหญ่อีกด้วย ในการโอนไฟล์ไปมา เราก็ต่อพอร์ต ยู เอส บี Type A Type C กันได้เลย เหมาะเลยสำหรับคนที่เป็น Content Creator ในการโอนไฟล์วิดีโอ โอนไฟล์ภาพนิ่ง โอนไฟล์ลูกค้ากันไปมาระหว่างทีมงาน โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องพึ่งพานะครับในการฝากไฟล์ไว้บนคลาวด์จะเอาไฟล์ทีนึงก็ต้องโหลดแล้วก็อัปโหลดกันไปไปมา ซึ่ง Portable SSD นะครับตัวนี้ Silicon Power DS เจ็ดสิบสอง จัดว่าอยู่ในกลุ่มของตัว SSD ก็คือ Solid State Drive มีหน่วยความจำภายในขนาดที่ใหญ่ แล้วก็โอนไฟล์ที่รวดเร็ว เร็วระดับสูงสุดนะครับถึง หนึ่งพันห้าสิบ เมกะไบต์ในการอ่าน แต่ก็โดดเด่นนะครับในการพกพา เพราะถือว่าเป็น Portable SSD ที่เล็กที่สุดตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซึ่งในส่วนของตัวสเปค แล้วก็ข้อมูลของ Silicon Power DS เจ็ดสิบสอง ก็ถือว่าน่าสนใจเลย มาพร้อมกับ Packaging แบบนี้นะครับ เรียบง่าย ดูดี แล้วก็เข้าใจง่าย ตัวนี้ที่ผมได้รับมาก็จะเป็นความจุขนาดหนึ่งเทราไบต์แต่ก็จะมี ห้าร้อย กิก หรือว่า สองร้อยห้าสิบ กิก มาเป็นตัวเลือกเหมือนกัน โดยเป็นการเชื่อมต่อนะครับแบบ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง นะครับ ซึ่งสามารถอ่านได้ความเร็วสูงสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที แล้วก็ในการเขียนจะอยู่ที่สูงสุด แปดร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาที ซึ่งถือว่าเร็วกว่าแฟลชไดรฟ์ทั่วไป เร็วเทียบเคียงกับตัว SSD ปกติเลยที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ตัววัสดุเองนะครับ ก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ร่วมกับตัวยาง สีสันเนี่ยก็จะเป็นดำด้าน มีความทนทานแข็งแรงอย่างแน่นอน มีการออกแบบนะครับฝาในการป้องกันเอาไว้นะครับ เปิดปิดได้สะดวกด้วยนะ ทั้งสองฝั่งทั้ง Type C แล้วก็ Type A แล้วก็ตัวเครื่องเองเนี่ยจะมีการติดตั้งเอาไว้เป็นโลโก้ เอช พี Solid State Drive หนึ่ง เทราไบต์ และก็มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะสีแดงในการทำงานด้วยในการอ่านและเขียน นอกจากนั้นก็มีฟังก์ชันป้องกันการเสียหาย ระหว่างที่เราใช้งานเผื่อกรณีที่เราเผลอถอด รวมไปถึงนะครับรองรับฟังก์ชันในการกู้คืนไฟล์ร่วมกับตัวซอฟต์แวร์หลายตัวเลยเผื่อกรณีที่ไฟล์นั้นมันเสียหรือว่ามันสูญหายก็สามารถกู้กลับมาได้ และก็ยังมีตัวซอฟต์แวร์ เอช พี Widget สำหรับการใช้งานกับพวก Windows Notebook Windows พี ซี มาให้เราเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีๆเลย ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันนะครับในการสำรองไฟล์ ในการกู้ข้อมูล แล้วก็ในการเข้ารหัสถอดรหัสไฟล์ เรียกได้ว่าโดยรวมแล้วนะครับครอบคลุมในการใช้งานอย่างครบถ้วน โดยตัว Portable SSD ตัวนี้เอง น้ำหนักชั่งจริงเบาเพียง สิบห้า กรัม ถือว่าเบามากๆ แล้วก็มิติตัวเครื่องนะครับ มีความกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ แปดสิบจุดเก้าห้า คูณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม คูณ สิบจุดสี่ มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ก็คือเล็กมากๆวางเถอะประมาณ หนึ่ง นิ้วเราเท่านั้นเอง สำคัญเลยคือว่ารองรับกับอุปกรณ์ที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น MacBook ที่เป็น Mac โอ เอส iPhone iPad ใช้ได้หมดเลย ต่อปุ๊บติดปั๊บ แล้วก็แน่นอนว่าใช้บนพวก Windows ได้ พี ซี ประกอบ โน้ตบุ๊กต่างๆ รวมไปถึงในกลุ่มของ Android device หรือแม้แต่นะครับเชื่อมต่อขยายความจุของตัวเครื่องคอนโซล อย่างเช่น พี เอส สี่ พี เอส ห้า หรือเอาไปใช้กับตัว Smart ที วี ก็สามารถทำได้ ถือว่าเป็น Portable SSD ที่อรรถประโยชน์มาก ๆ ในการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ทั้งหมดภายในบ้าน ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type A หรือว่า Type C นะครับ ซึ่งจากที่ผมนะครับได้ลองใช้งานมาก็อยากจะมาพูดถึงจุดเด่นที่ผมชอบกันนะครับ อย่างแรกเลยมันเป็น Portable SSD ที่สามารถโอนไฟล์ได้อย่างรวดเร็วในการอ่าน หนึ่งพันห้าสิบ ในการเขียน แปดร้อยห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีผ่านทางตัว interface ที่เป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง เรียกว่าไฟล์นะครับขนาดแบบ สองร้อย กิก ผมเปิดเพลงเอาไว้ หนึ่ง เพลง เพลงยังไม่จบเลยนะครับ ไฟล์เนี่ยโอนเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ในการเชื่อมต่อใช้งานกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ง่ายมากๆ สามารถโอนไฟล์นะครับวิดีโอขนาดใหญ่บน iPhone อย่างเช่นแบบถ่ายไฟล์มาใหญ่มากเลย ห้าสิบ กิก ถ่ายงานอะเนาะ แล้วแบบบางทีเรา AirDrop หรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันช้านะครับ ผมเสียบปุ๊บเชื่อมต่อโอนไฟล์มาไว้ในตัว Silicon Power ตัวนี้ แล้วก็เอามาเสียบกับ MacBook ก็สามารถแชร์ไฟล์ได้แล้ว หรือในบางกรณีผมเนี่ยอัพเกมเอาไว้ในการติดตั้งกับเครื่องใหม่ๆนะครับ ก็สามารถใช้ Portable SSD ตัวนี้ในการโยนไฟล์เกมลงไปใหม่ โดยที่ผมเนี่ยไม่ต้องดาวน์โหลดใหม่ทุกครั้ง ถือว่าในการใช้งานนะครับสาย Content Creator ของผมเนี่ยถูกใจมากๆเลย แล้วก็แน่นอนว่านะครับในการพกพา มัน คือแฟลชไดรฟ์ชัดๆกับขนาดนะ แต่ว่าฟังก์ชันฟีเจอร์ performance เนี่ยมันคือ SSD ทำให้ในการติดตัวนะครับไปไหนมาไหน อย่างเช่นการถ่ายงานนอกสถานที่ หรือว่าในการพกพาใส่กระเป๋าเนี่ยมันง่ายต่อการพกพาเมื่อเทียบกับ Portable SSD แบบเดิมๆ เพราะว่าตัวมันเองมีพอร์ตมาให้แล้วแบบนี้ คือถ้าเป็น Portable SSD ปกติ เราต้องคอยพกสายด้วยจริงไหม แล้วก็บางทีสาย Type C อ่ะแล้ว Type A อยู่ไหนล่ะลืมเอามาก็โอนไฟล์ไม่ได้อีก แต่ตัวนี้รับจบได้เลย ซึ่งในการทดสอบนะครับใช้งานจริงกับ MacBook กับ Notebook กับ iPhone สิบห้า ที่เป็น ยู เอส บี Type C หรือว่าตัว iPad รุ่นใหม่ที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ก็สะดวกสบายในการแชร์ไฟล์กันไปมา พอเราเสียบปุ๊บนะครับก็กับตัว iPhone หรือว่าตัว iPad เนี่ย แล้วก็เปิดแอป File Explorer ก็เจอไฟล์แล้ว จะเห็นว่าตัว Silicon Power DS เจ็ดสิบสอง ก็จะเป็นอีกหนึ่ง device เข้ามาเราสามารถ Copy ไฟล์วิดีโอนะครับ ไฟล์ภาพหรืออื่นๆเนี่ยไปใส่ไว้ที่ตัว Portable SSD ตัวนี้ได้ จากนั้นเราก็โอนไฟล์ไปมากันได้แล้ว หรือว่าในการโอนไฟล์จากตัว MacBook ไปยัง Notebook ก็ทำได้ง่ายเหมือนกัน หรือแม้แต่ในตัว Notebook เองที่เป็น Windows ผมก็สามารถ Copy ไฟล์เนี่ยมาใส่ในตัว iPhone iPad ได้ง่ายเช่นเดียวกัน เรียกว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับจากการที่ Portable SSD ตัวนี้มีทั้งพอร์ต ยู เอส บี Type C และก็ Type A ในตัวติดมาเลย โดยตัว Silicon Power DS เจ็ดสิบสอง นะครับ เหมาะกับใครหลายๆคนมากๆ ที่เป็นคนชื่นชอบเทคโนโลยี และก็ต้องการ device สักตัวหนึ่งในการเก็บข้อมูลที่ต้องการความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อกับหลากหลายอุปกรณ์ ถ้าให้ระบุเจาะจงก็เป็นคนสายทำงานวิดีโอนะครับ หรือว่าเป็นคนที่โอนไฟล์ขนาดใหญ่บ่อยๆ หรือแม้แต่ตัว อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ยูทูบเบอร์ video editor รวมไปถึง live streamer ที่มีความจำเป็นจะต้องก๊อปไฟล์ขนาดใหญ่บ่อยๆ Portable ตัวนี้ก็ตอบโจทย์โดยทั้งหมด ส่วนข้อควรรู้ก่อนซื้อ ผมว่าก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือฝาปิดของมันเนี่ยนะครับอาจจะต้องระมัดระวังในการเสียบซะหน่อย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไปโดนเครื่องได้นะครับ ติดขัดนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เข้าใจได้แล้วก็รับได้ ส่วนอย่างหนึ่งก็คือว่าราคานะครับ มันก็อาจจะสูงมากกว่าแฟลชไดรฟ์อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามัน performance ดีกว่า แล้วก็อาจจะราคาสูงกว่า Portable SSD ปกติที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ ซึ่งมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถนะครับที่จะเข้าไปซื้อหากันได้ที่ช่องทาง Shopee Official นะครับ หรือว่าตามหน้าร้านต่างๆที่เป็นตัวแทนจำหน่าย กับราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ความจุ สองร้อยห้าสิบ กิกะไบต์ ถัดมาราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ความจุ ห้าร้อย กิกะไบต์ และสุดท้ายนะครับกับความจุ หนึ่ง เทราไบต์ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งบอกเลยว่าซื้อจริงๆนะ เอาตรงๆนะ ถูกกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นราคากลางเฉยๆ Silicon Power จะเปิดตัวสเปค สอง เทราไบต์ สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการความจุที่มากขึ้น ก็เรียกได้ว่าตัว DS เจ็ดสิบสอง เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราใช้คอมพิวเตอร์ได้ง่ายขึ้น ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมแรก ๆ ที่ผมอยากจะมาแนะนำเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่ใช้งาน iPhone iPad MacBook Notebook พี ซี รวมไปถึงเครื่องคอนโซล หรือแม้แต่สมาร์ททีวีเอาละครับก็จากกันไปนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกับตัว Silicon Power DS เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ก็มาบอกกันหน่อยกันแล้วกัน ว่าชอบไม่ชอบ หรือว่าราคาเป็นยังไงรวมไปถึงอยากจะสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ก็บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรียวรีวิว AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ